สวัสดีค่ะเพื่อนๆ ขอต้อนรับสู่ช่อง Butsakon Online ค่ะ วันนี้วันที่ ยี่สิบหก ธันวาคมนะคะ เมื่อวานเป็นวันคริสต์มาส Day หวังว่าเพื่อนๆจะมีความสุขกับครอบครัว กับเทศกาลวันคริสต์มาส Merry Christmas นะคะ วันนี้บุษกรมีเมนูอาหารง่ายๆมาแนะนำนะคะ เป็นเมนูที่เหมาะกับครอบครัว เหมาะสำหรับการสังสรรค์ในวันหยุดวันของครอบครัวมากๆนะคะ นั่นก็คือไก่นึ่งตะไคร้ค่ะ เดี๋ยวเราไปดูวิธีทำพร้อมกันเลยค่ะ วันนี้จะใช้น่องไก่ที่ซื้อจากแมคโครนะคะ นำมาล้างน้ำให้สะอาด และบั้งเพื่อให้เข้ากับเครื่องปรุงค่ะ ผักที่ใช้ก็จะมีตะไคร้ ใบมะกรูด กระเทียม และหอมแดงนะคะ ในการหมักไก่ก็จะใช้พริกไทยดำป่นจำนวนครึ่งช้อนโต๊ะ และเกลือจำนวนหนึ่งช้อนโต๊ะค่ะ นำผักและเครื่องปรุงไปตำรวมกันในครกนะคะ โดยโขลกแค่พอหยาบ จากนั้นก็นำไปผสมคลุกเคล้ากับเนื้อไก่ที่เราบั้งหั่นเตรียมไว้แล้วนะคะ เราจะใช้เวลาหมักประมาณ สิบถึงยี่สิบ นาทีค่ะ เพื่อให้ส่วนผสมของเครื่องปรุงต่างๆซึมเข้าเนื้อไก่นะคะ เตรียมซึ้งนึ่ง โดยวางตะไคร้รองพื้น จากนั้นก็วางชิ้นไก่ลงไปค่ะ สำหรับการนึ่งในครั้งนี้บุษกรใช้เวลาครึ่งชั่วโมงนะคะ เพราะเป็นไก่ที่ซื้อจากตลาดไม่ใช่ไก่บ้านจะไม่มีความเหนียวค่ะ หรือถ้าทุกท่านมีเวลามากกว่านี้ ก็สามารถนึ่งให้นานกว่านี้ได้นะคะ เพื่อให้ไก่นุ่มเปื่อยทานอร่อยได้มากขึ้นค่ะ เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ กับเมนูไก่นึ่งตะไคร้วันนี้นะคะ ทานกับผักสดจากสวนสดๆหวานๆนะคะ วันนี้จะมีผักชีต้นหอม และผักกาดค่ะ กินกับน้ำจิ้มแจ่วพริกป่นนะคะ มาค่ะเพื่อนๆ มาทานข้าวด้วยกันค่ะ น่องไก่นึ่งตะไคร้อร่อยมากนะคะ กินกับแจ่วพริกป่น ใส่มะกอกแล้วก็มะเขือเทศค่ะ กินแกล้มกับผักสดๆที่เก็บจากสวนนะคะ นอกจากนี้บุษกรก็มีตำถั่วนะคะ เป็นถั่วปลูกเองจากสวนปลอดภัยค่ะ ใส่มะกอกใส่มะเขือเทศนะคะ กินกับข้าวเหนียวร้อนๆอร่อยมากเลยค่ะ อยากให้เพื่อนๆลองทำลองทานดูนะคะ หวังว่าเพื่อนๆจะชอบคลิปนี้ ช่วยกดติดตามและกดกระดิ่ง เพื่อรับชมคลิปใหม่ๆด้วยนะคะ วันนี้ลาไปก่อน เจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ